พรหมา จโรกา ติปติ สัมปติ กาดอัญชลีอัล ทิวารังอายาจทา สันติทัสสตา ปาราชาคชาติกา เอเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปลาสัง ท้าวสามพอดีพรหม เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิ์ที่สังดา ว่าบริษัท ทุกหมู่พรหม น้อมหัตถ์นมัสการ ประดิษฐานนาที่สมควรแล้วจึงบังคม สุริบาทพระสัมมา ขอ ขอพรอันประเสริฐ ว่าระเลิศมโหรา ปวงสัตว์ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอองค์พระจอมปราช สู่ธรรมะ อันรู้จี โปรดปวงประชา นี้ท่านจงโปรดแสดงธรรม กราบนิมนต์ท่านเจ้าค่ะ ครูปรีชา อันเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัจธรรม เทศนาและวาที เพื่อให้สำเร็จที่ผล แก่ปวงชนมันดามี สู่สุขเกษมศรี สมดังเจตนา เถิด ขอกราบนิมนต์พระเจ้าค่ะ